สวัสดีทักทายครับ พามาเฮ็ดบุญครับ มาทำบุญ วันนี้วันพระ อันนี้เป็นวัดทั้งภูเขาครับ วัดเขาคีรีบงกช อยู่บนเขา บรรยากาศดีดีครับ ข้างหลังเป็นภูเขาเลยครับ มีแต่โขดหินก้อนหิน ข้างหลังเป็นป่ายางมันนี่ครับ ข้างหลังเป็นป่ายาง ทางขึ้นมาครับ พอแต่ล้มรถนี่ครับ ทางขึ้นมา อันนี้เป็นป่ายาง มาถวายเพลเพิ่นครับมื้อนี้ มาถวายเพลเพิ่น แต่พายางเบิ่งบรรยากาศครับ ก้อนหินครับ ข้างขึ้นไปวัดเพิ่นเป็นวัดเทิงภูเขาครับ เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงครับ ศาลาหม้องสันเขาเพิ่น เพิ่นกำลังสร้างสร้างกำลังสร้างใหม่ ภาพวาด ภาพวาดเพิ่น เพิ่นวาดใส่หิน เพิ่นวาดรูปพระใส่ก้อนหินนะครับ เป็นโขดหินก้อนหิน แต่โขดหินก้อนหิน อู้นเป็นภูเขาครับ ภูเขาวัดเพิ่นเทิงภูเขา สร้างศาลาใหม่ครับเพิ่นว่า เพิ่นว่าโอ้ศาลาเพิ่น เด้อญาติโยมผู้ใดมี ใจใส่ศรัทธาเพิ่นพู้นเรื่องสร้างศาลาใหม่เทิงภูเขา โอ้เฮ็ดงามแท้บัดนี้
คักปะ
เจินเทินเลยเนาะ
แม่น
เจินเทินเลย
ศาลาหลังใหม่
ครับผู้เพิ่น
เรียน
จับเจ้าวาดเพิ่น ผู้เพิ่นสร้างผู้เพิ่นแปลงวัดเพิ่น ข้างหลังเป็นภูเขา
เออหาเจ้าภาพซอยเด้อผ้าป่าเด้อ
ศาลาใหญ่ ครับพุ่นน่ะ
ปีหน้าปีหน้าเฮ็ดเทื่อเดียว
ครับ
เข้าหน้าปลาแล้ว
อืมเพิ่นว่าหาเจ้าภาพประปาเนาะ
เออให้หน้าละซอย
ครับ
เอาซ่องเฮ็ดพิมพ์ซ่อง
ครับ
เด้อ
ครับ
มาสร้างร่วมกัน
ครับผม
เออถ่ายภาพไปนี่ให้เพิ่นเบิ่งนั่นนี่ภาพนี่
โอ้ภาพโอ้ตะกี้เพิ่นได้ภาพวาดบ่ได้วาดเลยเนาะ
ยัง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 เขาก็แล้วจ่ายเงินกันวัน
โอ้
ตัวนี้ก็สร้างเพราะตัวนี้ตัวนั้นก็ขึ้นเพราะตัวนั้น
อืมเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงครับเทิงภูเขาเดะนี่ เทิงภู
เออถ่ายภาพให้เบิ่งแหน่
โอ้ วาดฝีมือ
เป็นเจ้าภาพ ภาพละ สามพัน บาท
ช่องช่องหนึ่งนี่บ่ครับ
ช่องหนึ่งครับ
โอ
เพ้ราะว่าเพิ่นทำบุญเฮ็ดทำบุญนำ
อืม
จ่ายเงินเพิ่นวัน
ช่องละสามพัน
อืม
ก้อนหินได้หลายก็วาด
ได้เบิดได้
เนาะก้อนหินได้หลายวาดเป็นวาดภาพอันนั้นอันนี้
นี่เด้ นี่เด้ ก็เพิ่นละเฮ็ดให้ต้นโพเลยเฮ็ดบ่ทัน
อืม
เบิดงบก่อนก็เลยพักไว้ ต้นโพก็มีเด้
โอ้ โอ้ต้นโพธิ์ที่ขึ้นข้างๆบ่โอ้เพิ่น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 ขึ้นลายไปแล้วเนาะ
ต้นโพน่ะเด้ขึ้นไว้ล่ะ ขึ้นหลายเบิดละเด้มีแต่แต้ม้
โอ
คักบ่งามบ่
ครับงามอยู่เพิ่นขึ้นลายไปใส่ก้อนหินมันเข้ากันเลยแหละ
ผ้าคือสวยงามเถอะเนาะ
ครับ
ต่อไปสิเฮ็ดน้ำก้อนหินเราสิพัฒนาดอนนี่สิเฮ็ดแบบทำกองเทศนะ
แม่น อืมครับแม่นอยู่แล้ว
มานี่สิ พัฒนาน้ำตกอีก
อืมเป็นน้ำตก
ขึ้นเลย นี่สิขึ้นไปหินก้อนนี่สิขึ้นหลังเขานี่
อืม
สิตัดขึ้นไปนี่เลย
อืม
เฮ็ดบันไดเล็กขึ้นไปเลยที่ท่องเที่ยวเลย
คือจั่งภูทอกเนาะ
เปิดเปิดแหล่งท่องเที่ยวเลย
เหมือนกับภูทอกเลยเนาะ
อ๋อว่าถ้าได้เปิดนี่นี่นี่เราก็จะเข้าหินก้อนนี้แหละนี่
อืม อืมเวลาหินก็มันสิเฮ็ดเป็นบันไดขึ้นไป
นี่เฮ็ดบันไดเล็กขึ้นไป เฮ็ดบันไดเล็กขึ้นสั้นหนึ่งหลังจากนั้นก็เฮ็ดห้าวบันไดเล็กแบบนี้
อืม
คนขึ้นไปเลย
บันไดเหล็กแบบไต่แบบนี้เนาะ
แม่น
แม่นแหละ
หลวงพ่อใหญ่ทายบ่ทายให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
ครับผมนี่หลวงพ่อใหญ่
นั่นหลวงพ่อใหญ่ เอามาปีกายนี่ จากนครพนม
เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงครับ
เออใส่เด้อปีหน้าเด้อปีหน้าเด้อ
ครับผม
ปีหน้า
เฮ็ดบุญนำกันครับ
เฮ็ดร่อง
ครับ
เอาเข้ากรุงเทพพุ่น
ครับเฮ็ดบุญนำกัน
อืม เดี๋ยวสิบอกลุงดอก
ครับผม
เดี๋ยวอยากซ่องอยากซ่องค่อยว่ากันเนาะหาลูกหาหลานนั่นล่ะซอย
ครับผม ครับ
ศาลาหลังนี้ล่ะนี่
อืมเพิ่นสิสร้างศาลาใหม่ครับ เฮ็ดบุญนำกันครับนี่
อืม
วัดเทิงภูเขา โอ้บรรยากาศดีครับ
อืมอืม
เพิ่นขาดจตุปัจจัยมา มาสร้างมาแปลงนำกันครับเพิ่นว่าเฮ็ดบุญนำกันนี่ครับเพิ่นกำลังสร้าง
ครั้งเดียว
เพิ่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวเลยแล้วเลยเพิ่นว่า
เปิดครั้งเดียว ที่นี่เปิดน้อยๆเข้มๆ
สาราสารา อืมเห็นหลังก้อนหินเลย สวยงามบรรยากาศร่มรื่นครับ เบิ่งบรรยากาศวัดครับมาเฮ็ดบุญครับมื้อนี้ครับ มาทำบุญร่วมกันครับ วัดเทิงภูเขาครับ ขึ้นมานี่ ทางพอจะล้มรถ เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงครับวัด วัดเขาคีรีบงกช เขาคีรีวงกต ครับเอาบุญมาฝากกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม เพิ่นสิถวาย ภัตตาหารพระแล้ว มีพระอยู่สองรูปครับ
เลยมาใส่บาตร มาเบิดแต่ละใส่บาตรเบิด มาทำบุญ มันเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เป็นวันสำคัญ พระมาพระสงฆ์มาที่วัดวาอารามโดยไม่ได้นัดหมาย
เรื่องของเขาบัดนี้
เป็น นัดหมายที่ดี จะได้แข็งแรง มื้อเช้าเขาไปบิณฑบาตเนาะนอนหันใจป่านาบนาบว่าใส่บุญให้เพิ่นแน่อาจารย์เอ้ยว่าซั่นเข้าไปในบ้าน โอ้ยบัดเราไปบ่ได้ค่อยมาให้บุญเนาะว่าซั่น <laughs> ว่าใหญ่สมบูรณ์เราหนักแล้ว ย่านบ่รอดดอก
สมบูรณ์ไป
พ่อใหญ่สมบูรณ์มองร้านถ่ายรูปนะมองเขาเข้าไป
ครับเอาบุญมาฝากกันทุกๆคนเด้อครับเพิ่น
ส่วนบ้านไม่ใช่มอนนั่น หนักแล้ว
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม
สิรอดมื้อนี้หรือบ่รอดก็บ่ฮู้
มื้อนี้วันพระใหญ่ครับมาเฮ็ดบุญนำกันครับเอาบุญนำกันครับ
หนักแล้ว ตะกี้ก็ค่อยละ